สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกศิษย์ครูเหมียวทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้นิ้วมือนะคะ จากที่เราฝึกมือขวา ฝึกมือซ้าย ฝึกสองมือไปละ เราจะสังเกตได้ว่าโจทย์ที่ครูเหมียวทำก็คือจะไม่เกินนิ้วเราก็คือ 99 คราวนี้เราก็มามีความเห็นว่าอ่ะครูเหมียวคะครูเหมียวครับ ถ้าเกิดว่าเกิน 99 เราจะทำยังไงนะคะ มันจะเป็นการประยุกต์ใช้ค่ะนักเรียน ใช้แค่มือขวามือเดียวแทนค่า ทำทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วย เดี๋ยวโจทย์ที่ครูเหมียวจะยกตัวอย่างจะใช้เป็นหลักพันละกันนะคะอย่างเช่นข้อแรกอย่างเงี้ย 2,756 บวก 1,121 ทำทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วยเราก็เซตปกติ 6 บวก 1 อย่างเงี้ยค่ะ ได้ 7 5 บวก 2 ได้ 7ไปทำที่หลักร้อย 7 บวก 1 เลขอะไร 8 ไปทำที่หลักพัน2 บวก 1 ได้เท่าไหร่ 3 คำตอบก็คือ 3,877 ยกตัวอย่างอีกสมมุติ 4,822 บวก 5,162 ทำจากหลักหน่วยเซต2 บวก 2 เลข 4 2 บวกอีก 6 ดิด 5 6 เลขอะไรคะ 8 ต่อไปเซต8 บวกอีก 1 เต็มมือ 9 มีอยู่ 4 บวก 5 เต็มมือเลขอะไรคะ 9 คำตอบก็คือ 9,984 ต่อไป 6,631 บวก 2,212 ทำจากหลักหน่วยเหมือนเดิม เซต1 บวก 2 เลข 3 3 บวก 1 เลข 4ไปทำที่หลักร้อย 6 บวกอีก 2 เลขอะไรคะ 8 6 บวกอีก 2 เลข 8 คำตอบก็คือ 8,843 นั่นเอง ต่อไปถ้าเกิดเป็นการลบบ้าง 8,786 ลบ 5,621 เซต0ปกติเริ่มจากหลักหน่วยเหมือนเดิม 6 ลบ 1 เลขอะไรคะ 5 8 ลบไป 2 เลข 6 7 ลบไป 6 เลข 1 8 ลบไป 5 เลข 3 คำตอบคือ 3,165 อีกสัก 2 ข้อเนาะ 9,892 ลบ 5,162 เริ่มจากหลักหน่วย 2 ลบไป 2 เหลือ 0 9 ลบไป 6 3 8 ลบไป 1 เลข 7 9 ลบไป 5 ได้ 4 คำตอบคือ 4,730 อีกสักข้อนะคะ เพื่อเราจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ 7,838 ลบ 2,212 8 ลด 2 เลข 6 3ลบ1เลข 2 8ลบ2เลข 6 7ลบ2เลข 5 ตอบ 5,626 อันนี้จะเป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็เป็นโจทย์ที่บวกลบโดยตรงยังไม่มีทดด้วย เพราะว่ายังไม่ได้ใช้สูตร เดี๋ยวพอเราขึ้นสูตรที่ 1 ถึง 34 เสร็จแล้ว ครูเหมียวก็จะมีโจทย์แบบนี้ แต่ว่าจะเป็นการประยุกต์ใช้สูตรกับตัวเลขเกิน 99 เนี่ย ก็จะเริ่มมีทดมียืมปกตินะคะ ติดตามไว้เลยเนาะ เบื้องต้นอันนี้ยังไม่มีสูตรนะคะ มันก็จะลงตัวง่ายๆแบบนี้เลย โอเค ฝากกดติดตามให้ครูเหมียวด้วยนะคะ กดซับตะไคร้ไว้ให้ด้วย โอเค สวัสดีค่ะ